รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
สนับสนุนการท่องเที่ยวโดยททท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนการเดินทางโดยปตท คิดเพื่ออนาคตและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย ฉลาก เอส ซี จี Green Choice คุณเลือกเพื่อโลกได้ สวัสดีค่ะ Welcome to Traveler Documentary Top of Thai. I'm your host Tulip นาคสมภพลาว If I don't tell you, you probably think that I am in one of those little French villages. But I am actually in นครราชสีมา And the uniqueness of this place is not just because it looks like a French town, but because every little pieces that you see here, every piece is came from the personal collection of the owner, or he crafted himself. And when I said he crafted himself, it's not just like a centerpiece of the table. It's not just like a flower pot. I'm talking about the statue like this one, or the name sign in front of the villa. Every little thing in there has its own soul, has its own character. Now let's take a look.
มาวัดป่ารัตนวานกัน
ค่ะ
เสร็จแล้วชอบพระอะ
ค่ะ
หลวงพ่อยานะ ท่านไปนั่งที่ต้นไม้เนี่ยแล้วปลงผมวันโกน
ค่ะ
พระองค์หน้า พระองค์หลังแล้วพระองค์ถัดถัดไปอย่างเงี้ยก็นั่งปลงผมกันอีกสองสามองค์ก็ไปไปย้อม เอาไม้ขนุนสับสับแล้วก็ย้อม
ค่ะ
ไม่เคยเห็นนะพระฝรั่งทำอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ใช่ไหมก็เลยคิดว่าเออเราควรเจอแล้วเจอวัดที่เราจะมาแล้ว
ค่ะ
ก็เลยหาที่ตอนนั้นก็เริ่มหาที่แล้ว
อืม
พอนั่งทานข้าวเนี่ยไอ้เจ้าของที่แปลงเนี่ยมันเดินลงมาถีบจักรยานมาบอกนายนายช่วยขายที่แปลงข้างบนหน่อยสิ
ค่ะ
เท่านั้นเองเราขึ้นไปดูแล้วมีของเราแล้วล่ะ
อืม
ก็เลยเอาที่แปลงนี้
อืม ทำไมถึงสร้างเป็นลักษณะของสไตล์สไตล์นี้คะ
ชอบ ชอบที่ไปที่ฝรั่งเศส
อืม
ก็ไม่มีตังค์ไปฝรั่งเศสแล้วตอนนี้นะก็เลยสร้างมันเลยดีกว่าจะได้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 อยู่ตรงนี้มันเลยอยู่กับที่มันเลยอะไร อยู่แบบฝรั่งเศสเลยแล้วก็ลอกก๊อปปี้เลยนะ พอทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเวลาแล้วนี่ตอนนี้ทำอะไรล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เพื่อนฝรั่งมันก็มาเที่ยวมันก็ชอบมันก็บอกถ้าจะทำนะก็ทำเป็นเมืองเลยที่ ก็เลยเอาบ้านมาบางดีมาเป็นแถว
อืม
ก็ดูเออตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยทำได้ดีกว่ามันมันเป็น
ค่ะ
slope อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยค่อยๆทำ ว่า
ได้ข่าวว่าแบบที่ใช้คนทำทั้งหมดเลยเนี่ยสามคน
สามคน
ค่ะ
จานน้อยแล้วก็พิชา
ใช้เวลาสร้างนานไหมคะที่กว่ามันจะเสร็จได้
ตัวบ้านหกเดือน
บ้านโอ้บ้านหกเดือนเองเหรอ
บ้านหกเดือนเองเพราะมันลุยทำมาหมด ทั้งกลางวันกลางคืนมันทำหมดเลย
อืม
ห้าสี่น้ำท่วมกรุงเทพ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมห้าสี่
ใช่ไหมพอเจอปีห้าสี่เป๊ะเลยเนี่ย
ใช่ปีห้าสี่
ค่ะ
เจอห้าสี่ปั๊บเออ คนมันขึ้นมาดูบ้าน ขับรถผ่านข้างหน้าแล้วคนขึ้นมาดูมันมันก็บอกว่าเป็นโรงแรมเปล่าครับบอกไม่ใช่ อันนี้เป็นคำว่าโรงแรมเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็สะสม ปอนก็บอกคุณพ่อทำเถอะ
อืม
ก็เลยทำขึ้นมาค่อยๆทำขึ้นมาเล่นๆแบบเนี้ย
อื ม อืม
นะ
ออกแบบก็คือพี่ออกแบบคนเดียว
ไม่ได้ออกแบบลอกแบบอย่าใช้อย่าอย่าให้ใช้ว่าออกแบบอาย
ลอกแบบ
ลอกเลยลอกมาอันไหนที่เป็นอย่างนี้ต้องเอาอันนี้วาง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 
ค่ะ
คือลอกจากนอร์มังดีมาว่าแถวของนอร์มังดีเป็นแบบนี้เอาลงเลย
อ่าต้องอยู่อย่างนี้อย่างนี้อ่า ขึ้นหลังคานั่นขึ้นหลังคาองศาได้ไหมอ่ะให้องศาได้นะถ้าไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้รื้อออก
อ่า
นะไม่ได้รื้อออกไม่ได้รื้อออกอันไหนได้เอาไว้อย่างเงี้ย
รวม รวมแล้วเบ็ดเสร็จนี่นานไหมคะ
เจ็ดปี
เจ็ด ปี
เจ็ดปีมีความสุขมากได้ทำอยากทำต่ออีกแต่ไม่มีตังค์
<chuckles>
<laughs>
จะมีสักกี่ครั้งที่เราหายใจเพื่อคนอื่น ที่ผ่านมามีนักเรียนจำนวนมากที่เสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาในช่วงชั้นรอยต่อ พี ที ที Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง ขอชวนคนไทยทุกคนมาวิ่งเพื่อต่อทุนการศึกษาให้น้องๆ ทุกๆ สิบ กิโลเมตร จะต่อการศึกษาเด็กหนึ่งคนให้ก้าวต่อไป ด้วยลมหายใจของคุณ ดับเบิลยู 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 ลมหายใจเพื่อน้อง ดอท คอม กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
สนับสนุนการเดินทางโดย Gulf Powering the future, empowering the people.
แล้วพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยพี่
เฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวก่อนเฟอร์นิเจอร์ส่วนมากที่ซื้อมีมีอยู่แล้วมาใส่ แต่ว่าของตกแต่งเนี่ยทำขึ้นมา ก๊อปปี้ขึ้นมา
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างรูปปั้นทั้งหมดเลยที่ติดตามกำแพง
ปั้นเองทำเองปั้นเอง
อ๋อ
แล้วก็สีเนี่ยมีฝรั่งมาช่วย
อ๋อ
ฝรั่งชื่อปัสการ
ค่ะ
มีรูปมีอะไรมันกำลังทำให้ดูเลยมันเป็น
เออ
มันมันทำมันทาให้ดูว่าทา
คนนี้เป็นคนฝรั่งเศสเหรอพี่
คนคนเบลเยียม
คนเบลเยียมเป็นเพื่อนกับพี่
คนเบลเยียม เป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมา
อ๋อ
อื ม เห็น แล้วแต่ละห้องเนี่ย จะเห็นว่าแต่ละห้องเนี่ยมีรูปแบบห้องไม่เห็น ไม่เหมือนกันเลย
เออเพราะมันก็ก็คนไง นั่นคือคนไง
คือเป็นไอ้
ถ้าเป็นนักออกแบบเนี่ยมันจะเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
เราไม่ใช่นักออกแบบเราอยากทำอ่ะเราอยากทำอันนี้แล้วก็ทำอันนี้ใช่ไหมเวลามองผู้หญิงจะมองคนนี้คนนี้สวยคนนี้สวยกว่าอันนี้สวยแบบอีกแบบหนึ่งคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อืม ที่ แล้วปกตินอกจากให้บริการลูกค้ายังมี มี มีบริการด้านอื่นอีกไหมคะที่โรงแรมอา
ร้านอาหารใช่แล้วก็มีทานชา
อืม
ทานชานี่นิยมมากมีทุกวัน
เป็นแบบ Afternoon tea ใช่ไหมเป็นเซตใช่ไหมคะ?
มีสำเร็จรูป และอย่างเคยจัดจัดสอนปั้นแต่ผมไม่ได้สอนนะที่ไม่ได้สอนนะ
อืม
จะมีเพื่อนส่วนหนึ่งที่พิทยาจันแย้มเขาทำงานอยู่กับคุณไข่มุกชูโตที่ที่ในวังที่พระราชวังอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขามาช่วยสอนสอนปั้นสอนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเมษายนนี้ก็ทำ
อ๋อแสดงว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นกิจกรรม activity สำหรับแขกที่มาพักต้องจองล่วงหน้าเปล่าคะพี่
ต้องจองล่วงหน้า
สอนปั้นแบบอะไรพี่ปั้นปั้นดินเผาหรือปั้นเซรามิก
ปั้นดินไม่ปั้นดินน้ำมันปั้นดินน้ำมันปั้นเสร็จแล้วมาหล่อ
อ๋อ
อย่างที่เขาทำทำเนี่ยเราปั้นดินน้ำมันก่อนแล้วมาหล่อสอนทำเนี่ยอยากปั้นอันไหนบอกมา
อ่า อ๋อ
แล้วเขาจะสอนให้
อืมเขาเรียกว่าเป็น location สำหรับถ่ายหนังได้ด้วย
ต่างชาติได้ต่างประเทศ
สไตล์ต่างประเทศอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
นะครับ ตอนนี้ที่มีมีเยอะที่สุดคือพรีเวดดิ้ง
อืม Pre-wedding
เยอะมากเลยมีมีเดือนละสองหนสามหน
อืม
แล้วก็หนังโฆษณาหนังโฆษณาก็เดือนละหนสองหนเหมือนกัน
อืม
แล้วก็หนังใหญ่ก็นานๆจะมีทีหนึ่ง
แต่มีละครหลายๆเรื่องเลยนะผ่านตาก็หลายๆเรื่อง
นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีตอนนี้จะมีมีมีเล่าเรื่องไก่ชอบชอบมากเลยตั้งมาอยู่เนี่ยนะอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยมันเพิ่มมาสี่ร้อยตัวที่สี่ร้อยนี่นับทีหลังนะนับเมื่อจันเขาช่วยจับใส่กล่องแล้วนะแล้วจับใส่กล่องนะซื้อตู้เย็นมาแล้วมีตู้เย็นแล้วได้กล่องตู้เย็นอะไรมาเนี่ยนะก็มาจันเขาช่วยจับกล่องเบียร์กล่องอะไรรวมๆแล้วใส่รถตู้ไปแล้วขึ้นไปบนเขาใหญ่เอาไปปล่อยสี่ร้อยตัว
อา โอ้โฮ
เพราะว่าที่สนามมันอึเต็มไปหมดเลยเดินไม่ได้เลยบางทีนะ
สี่ร้อยตัว
อ่าคือขอร้องชาวบ้านเขาจะจับที่ไหนก็ได้แต่ห้ามมาจับในนี้นะห้ามมาจับในบ้านผมเขาจะนอนตามต้นสนเนี่ยเต็มไปหมดเป็นไก่ป่า
อืมใช่
ไม่ใช่ไก่บ้าน
อืม
แล้วก็จะมีปัญหากับลูกค้าลูกบ้านคือมันตีสามมันขันมันจะปลุกตอนตีสามไก่ป่า
อืม
พอไก่ป่าปลุกตีสามเสร็จหกโมงเช้าไก่บ้านปลุกอีกแล้วไม่ต้องนอนกันเลยมารีสอร์ทนี่ไข่เต็มเต็มไปหมดเลยนะจันเนี่ยกับเมียก็ต้องคอยรีบเก็บก็ดูว่าตรงนี้นะมีสามใบแล้วนะยังไม่เก็บสี่ใบยังไม่เก็บเจ็ดใบเมื่อไหร่เก็บหกใบ
ใช่ๆอืม
เก็บ
เหลือไว้เหลือไว้
เพราะอะไรอ่ะ
เขาเหลือใบหนึ่งเขาจะได้ไม่ย้ายที่
อ๋
อ๋อ
ถ้าเผื่อไปไปเก็บเขาหมดเขาจะย้ายที่
อ
อืม
ย้ายที่แล้วก็ไปไป
บนหลังคา
ไปอยู่บนรังไปไข่บนรังน้ำ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วไปกกอยู่บนรังน้ำพอลูกโตปั๊บมันลงไม่ได้มันก็โดดลงมาก็ตาย
อืม อ๋อ
แต่มันต้องอยู่ทุกวันจริงๆนะ
แล้วแล้วที่นั่นน่ะพี่อากาศจะเย็นตลอดทั้งปีเลยไหม
ไม่ไม่เออเดือนเนี้ยร้อนฮะ เดือนนี้ตอนเช้าประมาณสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อื
ตอนหกโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยพอเก้าโมงก็ไปแล้วสามสิบกว่าแล้ว
ม
เริ่มร้อนแล้วฮะ
อืม อืม น่ะ
พฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยสี่เดือนเนี้ยจะโอเค
มันหนาวสุดเท่าไหร่อ่ะ
เคยเคยอยู่กลางคืนหกองศา
โอ้โห
เมื่อก่อนนี้เมื่อสิบสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ยวันศุกร์มาถึงปากช่องเนี่ยมันก็มืดแล้ว
ค่ะ
ต้องนอนโรงแรมหรือไม่ก็ขับถ้ามาเร็วหน่อยก็ขับมาเข้ามาข้างในก่อน บางทีต้องนอนโรงแรม
ค่ะ
เจ็ดร้อยบาท
อืม
สองสองห้องลูกสาวด้วย
ค่ะ
เออ เป็นอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าแล้วก็ พอวันเสาร์มาที่นี่มาที่โรงแรมที่การก่อสร้าง
ค่ะ
แล้วเย็นต้องกลับไปนอนโรงแรม
อืม
วันอาทิตย์กลับมาอีก
อืม
พอเย็นวันอาทิตย์ก็กลับไปอีกแล้วตอนเช้าก็ไปงานก็เลยคิดว่าซื้อรถดีกว่า
อ๋อก็เลยซื้อรถบ้าน
ก็เลยซื้อรถบ้านมาสองคันให้ลูกคันหนึ่งแล้วพ่อแม่คันหนึ่ง
อื
แล้วก็ตั้งไว้คู่กัน
ม อืม
ร้านอาหารเนี่ยมีร้านอาหารข้างในนะฮะคือร้านอาหารก็พยายามพยายามที่จะทำให้เป็นฝรั่งเศส คือเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ได้ยินเสียงเสียงในวิทยุหรือเสียงในทีวีมีภาษาฝรั่งเศสเหมือนตอนเราเดินเข้าไปอ่ะถ้าไม่ได้มาพักนะเข้ามาทานพิซซ่าที่นี่ได้พิซซ่าที่นี่อร่อยอร่อยจริงๆ บาร์บีคิวพิซซ่านะฮะ
Gulf, a multinational group of corporations based in Thailand. Our commitment is to build a strong foundation for the growth of the economy and society.
Because quality energy and quality of life are the goals that drive us towards a sustainable future. Powering the future, empowering the people.
น้ำหนักรถมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ประกอบการอาจคิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มกำไรเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ยิ่งบรรทุกหนักมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งทดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังทำให้เครื่องยนต์และกลไกอื่นๆของรถมีอายุการใช้งานที่สั้นลง จึงขอแนะนำว่าควรบรรทุกแต่พอดี เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
So the room here come with the breakfast, but if you love the view, you wanna sit here during lunch or during dinner, you can definitely. And the food here is actually really good. And what we have here is pasta dish, and the steak dish is actually off the menu. But if you love surf and turf, this is for you. It's not too big of a portion. You can finish it by yourself. The, um, let's, let's go with the surf and turf first. We have prawn, we have beef, we have salmon, and it comes with a mashed potato with truffle. Fancy, right? And pasta here we have carbonara. Usually carbonara will itself with just bacon and pancetta, but this one it comes with the prawn and the salmons. Like I said, if you are a surf and turf person, This is for you, and it's not on the menu. So, but if you want something else entirely different, they also have duck breast, they also have just the fish steak itself, salmon, for instance, or rib eye steak also. And, uh, if you want something more simple, you want something simpler, we have pizza here, and the dough is quite thin and crispy. And what I have here for you is the ham pizza. Um, they have ham or bacon with pineapple too, but we're just gonna go with something simple. Where should I start? Mm, I'm gonna start with pizza. Hopefully you can hear with my microphone how crispy it is. Who eat pizza with fork and spoon? Okay, you're gonna do this. Mm. Like I said, it's simple, but it's actually good. And maybe a piece of beef. Come with the sauce. There's also Thai food too. I have tried their basil with beef, really good. And basil, basil with pork. It looks simple, but it's tasty. And in the morning, they have rice soup, which is something a little different, but I like it very much. The um, rice was what you call al dente. For the rice soup, that is something that most Thai restaurant wouldn't do. Mm. If you watch this show long enough, you will know if I go for the second bite, it's really good. So whether just the view, you just have a drink, you just have lunch or dinner, or even breakfast, you can see for yourself that the view here is really nice and the food is good. So if you have time, it's not too far from Bangkok, just drive for a night or two. I'm sure that you will enjoy this place as much as I do.
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน ขึ้นเหนือเมื่อหนาวหมอกขาวห่มดอย ตื่นตาทุกดอยร้อยเรียงเคียงสวรรค์แบ่งมองแสงทองของดวงตะวัน อยู่ตรงขอบฟ้าไกล ท่ามกลางลมหนาวในยามค่ำคืน สูดลมให้ชื่นหัวใจผ่อนคลาย นอนดูแสงจันทร์เปล่งเป็นประกายกับดาวนับล้านดวง ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุด